สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาบุกโรงงานขนมลุงอเนกนะครับร้านขนมเจ้าดังจังหวัดเพชรบุรีที่เวลาใครมาเที่ยวเมืองเพชรแล้วต้องการของฝากติดไม้ติดมือต้องมาเจ้านี้นะครับร้านจะอยู่หมู่ที่ห้าตำบลสำมะโรงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีครับ search Google ร้านขนมลุงอเนกขับตามไปเลยครับใกล้ถึงแล้วก็จะมีป้ายบอกตลอดทางพื้นที่กว้างขวางมากที่นี่มีอะไรดีนะครับคือต้องบอกก่อนว่าลุงอเนกเนี่ยเป็นพ่อค้าขายขนมดั้งเดิมเลยเนี่ยคือขายอยู่ในตลาดเมืองเพชรนะครับดังเรื่องขนมหม้อแกงนะครับคนเมืองเพชรจะรู้จักดีจนตอนนี้ส่งต่อมาถึงคุณโจ้ที่เป็นลูกชายก็ได้พัฒนานะครับจากผลิตกันในครัวเรือนจนตอนนี้เป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานเน้นผลิตขนมไทยจำหน่ายทั้งปลีกและส่งนะครับและหน้าโรงงานเขาก็จะมีหน้าร้านจำหน่ายในราคาพิเศษซื้อได้ที่เฉพาะที่นี่เท่านั้นนะครับและเขาก็จะมีการรวมกลุ่มของผู้ผลิตใครทำขนมอร่อยก็คัดเลือกมานะครับเอาขนมมาวางขายที่นี่หรือหาตลาดส่งออกให้เพื่อให้แม่แม่ป้าๆในชุมชนเขามีรายได้นะครับที่นี่หลักๆแล้วเนี่ยจะผลิตอยู่สองอย่างนะครับมีหม้อแกงกับฝอยทองเดี๋ยวให้ดูหม้อแกงกันก่อนหม้อแกงที่นี่นะครับจะมีทั้งแบบถาดฟลอยและแบบถ้วยฟลอยครับเป็นขนมหม้อแกงที่มีหลากหลายรสชาติปกติเราจะเห็นแค่หม้อแกงไข่หม้อแกงถั่วหม้อแกงเผือกซึ่งที่นี่ก็มีนะแต่ว่าที่เนี่ยเขาจะเพิ่มมานะครับมีรสกล้วยหอมเมลอนฟักทองมัทฉะแคนเบอรี่รสทุเรียนพวกนี้ถ้าซื้อในราคาส่งเนี่ยก็เอาไปขายต่อทำกำไรได้ครึ่งครึ่งเลยนะครับและไฮไลท์ก็คือหม้อแกงชีสเค้กครับเป็นขนมไทยฟิวชั่นที่เขาผสมผสานระหว่างขนมหม้อแกงและก็ชีสเค้กหน้าไหม้บรรจุลงในขวดแก้วขนาดกระทัดรัด packaging สวยงามนะครับมีทั้งแบบใส่กล่องแบบนี้นะครับมีหกถ้วยแล้วก็ใส่ถุงนะครับจะมีสามถ้วยรสชาติเนี่ยพอกินเข้าไปแล้วบอกได้คำเดียวว่าเขาคิดได้ไงครับคือมันเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อมีให้เลือกสามรสนะครับคือรสเผือกหอมถั่วทองและฟักทองนะครับข้างบนจะเป็นชีสเค้กข้างล่างจะเป็นขนมหม้อแกงราคาปลีกเนี่ยเขาขายอยู่ถ้วยละหกสิบห้าบาทแต่ถ้าซื้อยกลังในราคาส่งนะครับหนึ่งลังบรรจุสี่สิบแปดถ้วยคละรสชาติได้นะครับราคาลังละ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทครับก็จะได้อยู่ที่ถ้วยละสามสิบเก้าบาทกำไรก็เกินถ้วยละยี่สิบบาทแน่นอนส่งสินค้าได้ทั่วประเทศนะครับเขามีรถขนส่งของตัวเองวันเดียวถึงนี่คือความวาไรตี้ของขนมหม้อแกงที่พอใส่ไอเดียลงไปแล้วก็เกิดการสร้างมูลค่านะครับสามารถส่งออกต่างประเทศให้ทั่วโลกได้รู้จักและลิ้มลองหม้อแกงเมืองเพชรว่าอร่อยแค่ไหนมาดูฝอยทองกันต่อนะครับที่นี่เขามีโรงงานผลิตฝอยทองด้วยส่งออกทั่วประเทศนะครับก็คือขายดีที่สุดในบรรดาขนมทั้งหมดของโรงงานนี้นะครับกำลังการผลิตเนี่ยได้วันละเป็นตันเลยนะครับที่นี่เขาจะเรียกว่าฝอยทองเงินล้านครับเป็นฝอยทองที่ยีให้เรียบร้อยแล้วไม่เกาะกันเป็นก้อนนะครับเส้นฝอยทองมีความนุ่มฟูหวานน้อยไม่ฉ่ำน้ำตาลและก็ไม่เป็นเกล็ดน้ำตาลครับหอมอร่อยตามแบบฉบับฝอยทองลุงอเนกจะกินเลยก็ได้นะครับรสชาติไม่หวานมากหรือว่าจะนำไปแต่งหน้าขนมก็ได้ทำเป็นไส้ขนมก็ได้นะครับเป็นไส้ขนมปังเป็นหน้าขนมเบื้องนะครับขนมถังทองก็ได้หรือว่าจะรับไปขายก็ได้เลยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยเขาก็กำลังบรรจุอยู่นะครับนี่เป็นถุงขนาดห้ากิโลกรัมราคาส่งห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็จะมีแบบเป็นกล่องด้วยห้าร้อยกรัมราคาขายยกลังอยู่ที่สิบกล่องลังละห้าร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็จะมีอีกหลายแพ็กเกจหลายขนาดนะครับลองมาเลือกดูมีพวกขนมไทยตระกูลทองทุกอย่างครับทองหยิบทองหยอดไข่ปลาเม็ดขนุนนะครับมีอันนี้ด้วยเขาเรียกว่าฝอยทองรังนกครับเป็นฝอยทองตรงกลางจะเป็นขนมไข่แมงดาหรือว่าไข่ปลานะครับมีทั้งราคาปลีกและราคาโรงงานนะฮะขนมอาลัวนะครับมีทั้งอาลัวจิ๋วแล้วก็อาลัวใหญ่ อันนี้เป็นอาลัวชาววังนะครับมีสี่สีสี่รสมีวุ้นกรอบหลากสีด้วยแล้วก็อันเนี้ยขายดีเหมือนกันเป็นวุ้นกรอบเนื้อโตนดที่ผสมเนื้อตาลโตนดลงไปด้วยในวุ้นนะครับรสชาติจะหวานเบาๆหอมน้ำตาลโตนดวันก่อนที่ลงรูปไปคนทักมาซื้อกันถล่มทลายผมไม่ได้ขายนะครับทักไปที่เพจเขาได้เลยครับน้ำตาลมะพร้าวเขาก็มีขายนะครับหกสิบห้าบาทแล้วก็มีกล้วยเบรกแตกด้วยนี่ก็ขายดีเหมือนกันกินแล้วกรอบๆมันๆหยุดไม่อยู่เลยอันนี้เป็นกล้วยหนึบนะครับทำจากกล้วยน้ำว้าเมืองเพชรที่มีมากที่สุดในประเทศไทยครับมันจะหนึบๆหวานๆจากธรรมชาติไม่ปรุงแต่งอะไรเลยนะครับและช่วงใกล้ปีใหม่แบบนี้ที่นี่ก็จะมีเซตขนมมงคลเป็นขนมไทยนะครับบรรจุกล่องสวยงามเซตนี้จะมีทองเอกดาราทองเสน่ห์จันทร์และอาลัวครับราคากล่องละหกร้อยเก้าสิบบาทเปิดมาด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะครับนอกจากนี้ก็จะมีขนมอื่นๆอีกเยอะเลยครับมาเลือกดูกันได้ทุกอย่างเขาคัดมาแล้วนะครับเอาแต่ของดีของอร่อยมีคุณภาพมาขายเป็นร้านขนมที่ครบวงจรทั้งโรงงานผลิตทั้งขายส่งขายปลีกหน้าร้านนะครับเรามาอุดหนุนที่นี่เนี่ยก็จะได้ช่วยเหลือชุมชนด้วยขนมหวานเมืองเพชรก็ได้มีให้เรากินไปนานๆนะครับร้านขนมลุงอเนกเปิดทุกวันตั้งแต่แปดโมงไปจนถึงห้าโมงเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์เปิดไปถึงหกโมงเย็นเลยนะครับพิกัดและรายละเอียดแปะไว้ให้ในคอมเมนต์ครับวันนี้ลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ